สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊ Channel กันอีกเช่นเคยจ้าวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นแก้วสารพัดนึกกันนะคะนี่ลำต้นแข็งแรงมากเลยนะคะใบสวยมากเลยแตกกอดีมากเลยค่ะเพื่อนๆใบงามเลยค่ะวันนี้นะคะป้าตุ๊กก็มีปุ๋ยน้ำสูตรดีๆนะคะมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะไปจ้าเพื่อนๆไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกับป้าตุ๊กกันเลยค่ะจ้าเพื่อนๆจ๋าอุปกรณ์ของป้าตุ๊กนะคะก็จะมีนี่ไข่ค่ะไข่1ฟองนะคะเพื่อนๆในไข่นะคะเขาก็จะมีโปรตีนแคลเซียมนะคะบำรุงลำต้นให้แข็งแรงแตกหน่อแตกกอได้อย่างเร็วเลยค่ะเสร็จแล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะเพื่อนๆยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็จะมีวิตามิน B6 B12 นะคะเร่งการเจริญเติบโตของรากได้อย่างดีเลยค่ะใบใหญ่ใบสวยกันเลยจ้าตามด้วยชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานะคะยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะก็เร่งดอกเร่งผลนะคะระเบิดรากระเบิดกอได้อย่างดีเลยจ้าอีกอย่างของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้าปูนขาวเปลือกหอยค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเพิ่มแคลเซียมในดินนะคะฆ่าเชื้อราในพืชแก้ปัญหาใบหยิกใบงอใบเหลืองรากเน่าได้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆไปจ้าเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะวิธีทำของป้าตุ๊นะคะป้าตุ๊ก็มีน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่า5 ลิตรนะคะแล้วก็เราก็ตอกไข่ใส่แก้วเลยจ้าตีให้ไข่ละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆตีเหมือนเราจะเจียวไข่เลยนะคะพอไข่เราละเอียดแล้วนะคะเพื่อนๆป้าตุ๊ก็จะใส่ชูรสไป1ช้อนโต๊ะจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังของเรา1ฝาค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ตีให้เข้ากันอีกนะคะให้ผงชูรสละลายเลยค่ะ พอชูรสเราละลายแล้วนะคะเราก็เทผสมน้ำเปล่าเลยค่ะน้ำเปล่า5 ลิตรนะคะเพื่อนๆ เทลงไปเลยจ้า คนให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะได้ฮอร์โมนไข่ไว้ลดราดเลยนะคะ ลดราดต้นแก้วสารพัดนึกของเราเลย สำหรับ ปูนขาวเปลือกหอยนะคะเราจะใช้ ไปโรยตรงโคนต้นเขาเลยจ้า ป้องกันรากเน่าโคนเน่าได้อย่างดีเลยค่ะ ไปจ้าเพื่อนๆจ๋าเราไปโรยแล้วก็ลดเลยค่ะ จ้าเพื่อนๆจ๋าเราจะมาโรยปูนขาวเปลือกหอยกันเลยนะคะ แล้วก็ลดฮอร์โมนไข่เราลงไปเลยจ้า โรยไปรอบๆกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ โรยลงไปเลยค่ะ ป้องกันรากเน่าใบหยิกใบงอใบเหลืองนะคะ โรยรอบๆกระถางเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ลด ฮอร์โมนไข่เราลงไปเลยจ้า ลดไปรอบๆเลยค่ะ จะทำให้ลำต้นเขานะคะแตกหน่อเร็วเวอร์เลยค่ะลำต้นแข็งแรงใบสวยเลยนะคะ ต้นนี้เราก็จะโรยไปเหมือนกันจ้า ใบสวยมากเลยค่ะ โรยรอบๆไปเลยค่ะ รับรองนะคะหมดปัญหาใบเหลืองใบ หยิกใบงอเลยค่ะ เห็นไหมคะลำต้นเขาแข็งแรงมากเลยจ้า ลดฮอร์โมนไข่เราลงไปเลย สูตรนี้ใช้ได้อาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆ ก็มาอีกต้นของป้าตุ๊นะคะ ต้นนี้กำลังแข็งแรงกำลังโตเลยค่ะ เห็นไหมคะกำลังแตกหน่อแตกยอดออกมาเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะโรยลงไปเลยค่ะ ปูนขาวเปลือกหอยของเรานะคะ โรยรอบๆกระถางไปเลยจ้า เสร็จแล้วก็ลดฮอร์โมนไข่เราลงไปเลย รับรองค่ะใบเงางามลายเด่นชัดเลยนะคะ สวยปิ๊งเลย มาดูอีกต้นนะคะ ต้นนี้ก็กำลังสวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ โรยปูนขาวเปลือกหอยเราลงไปเลย รอบๆกระถางเลยค่ะ ทำไม่ยากใช่ไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็ลดปุ๋ยน้ำของเราลงไปเลยจ้า รับรองนะคะ น้องแก้วสารพัดนึกของเราสดชื่นเลยค่ะ ลายเขาเด่นชัดมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำไม่ยากนะคะลองไปทำดูกันจ้า จ้าเพื่อนๆจ๋าปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊ก็ทำไม่ยากใช่ไหมคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ จ้าคลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ